ส่องธุรกิจและการตลาดจีนวันนี้เป็นตอนที่ 31 นะครับ ผมจะมาพูดถึงเครื่องมือ ชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นออนไลน์ของประเทศจีนที่ชื่อว่า douyin นะซึ่ง douyin เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะรู้จักว่ามันเป็นภาษาไทยเรียกกันว่ายังไงเนี่ยก็คือเรียกกันว่า TikTok นั่นเองนะครับเพราะว่าที่ประเทศจีนเนี่ย เขาจะใช้ภาษาจีนพอออกมาต่างประเทศเขาเปลี่ยนเป็นคำว่า TikTok ทีเนี้ยครับ มีคนคนหนึ่งฮะที่ชื่อว่าติงเจิน เขาดังชั่วข้ามคืน ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนเล่นติ๊ก douyin หรือว่า TikTok ที่คนไทยเรียกนะเขาไม่ได้เป็นคนเล่นมีคนถ่ายเขา ดังชั่วข้ามคืนภายในระยะเวลาไม่กี่วันนะฮะมีคนดูเขาหลายร้อยล้านวิวจนดังทั่วประเทศจีนแล้วก็ข่าวก็ทำออกไป หลายๆประเทศก็ทำเช่นเกาหลีญี่ปุ่นรวมทั้งไทยที่ผมกำลังทำให้อยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูเรื่องราวเขาครับว่ามันเป็นมาได้อย่างไรครับ สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับถ้าคุณเข้าดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับเช่นแบบนี้นะฮะก็คือเป็นส่องธุรกิจและการตลาดจีนคุณจะหาข่าวสารคุณจะหาอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจที่จีนนะครับเช่นวิดีโอชุดนี้ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือส่องธุรกิจและการตลาดจีนซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจจีนที่คุณจะหาดูได้ยากไม่ค่อยมีใครทำให้คุณดูนะครับเพราะว่าประเทศจีนค่อนข้างปิดเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับในประเทศเขานะครับแล้วนอกจาก ชุดวิดีโอแบบนี้ก็ยังมีพวกขายเงินออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับขายของ Lazada ขายของ Shopee โอ้โหอีกเยอะแยะนะผมมีชุดวิดีโอน่าจะ20กว่าชุดที่ให้คุณและก็สอนคุณแบบฟรีๆนั่นเองยังไงก็อย่าพลาดนะครับสำหรับวันนี้ครับคนที่ชื่อติงเจินคนนี้เขาเป็นชนเผ่าทิเบตนะคุณคงได้ยินชื่อคำว่าทิเบตอยู่นะครับทิเบตก็คือมีภูเขาหิมาลัยที่สูงที่สุดในโลกนั่นเองนะครับเขาเป็นชนเผ่าทิเบตนะครับที่อยู่ในมณฑลเสฉวน ในวันนั้นเองครับเขาก็แค่ ออกมาเพื่อซื้อน้ำนะครับในเขาเรียกว่าในตัวบริเวณเมืองที่เขาอยู่นะเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ถือว่าก็ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ในมณฑลเสฉวนนะครับเขาออกมาซื้อน้ำธรรมดาแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับที่ไปเที่ยวเมืองของเขานะครับเห็นดูแล้วแบบเฮ้ยก็คือดูดีดูหน้าตาดีนะครับแล้วก็ดูแล้วแบบ ดูเป็นคนที่นี่แล้วแบบสดใสนะเดี๋ยวผมจะแทรกรูปให้ไปเรื่อยๆนะครับทีเนี้ยก็เกิดว่าเขาก็เลยแค่ถ่ายคลิปคนเนี้ยนะครับในเวลาประมาณไม่ถึง10วินาทีนะครับถ่ายแค่เดินไปเดินมาเขาก็ยิ้มไปยิ้มมาพวกเนี้ย กลับกลายเป็นว่าคลิปเนี่ยนะครับที่ถ่ายลง TikTok ของประเทศจีนเนี่ยฮะคนดูเยอะมากแล้วก็มีคนแชร์เยอะมากจนใช้เวลาไม่กี่วันเนี่ยคนดูไปหลายร้อยล้านวิวทำให้ดังฟุบขึ้นมาเลยนะครับอ้าวแล้วสิ่งเนี่ยกำลังจะบอกเลยฮะผมกำลังจะบอกว่า ติงเจินเองเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนเล่น TikTok เอง เขาไม่ได้เล่นอะไรพวกนี้เลยนะครับแล้วเขาอายุเพียงแค่ประมาณ20 ปี แล้วไม่เคยเรียนหนังสือ คือเขาเป็นคนแบบว่าชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็ช่วยพ่อแม่เลี้ยงวัวอยู่ที่บริเวณบ้านธรรมดาเลยอยู่ดีๆดังขึ้นมาได้นะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมันมีอย่างนี้ครับพอเขาดังขึ้นมาปุ๊บ ทางหน่วยงานรัฐบาลเขาเห็นครับว่าเฮ้ย โอ้คนนี้ดังขึ้นมาแต่ว่าคนนี้เขาดังแบบใสๆดูแบบว่าใสซื่อนะครับแล้วก็ไม่ใช่ดังเหมือนกับแบบพวกเน็ตไอดอลเหมือนคนอื่นๆนะคุณน่าจะเคยเห็นคุณลองเข้าไปดู TikTok ดูนะครับจะมีเน็ตไอดอลที่เป็นวัยรุ่นเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งประเทศจีนก็เยอะมากเหมือนกันนะครับคือมันก็มาสไตล์อย่างเงี้ยแหละเป็นเน็ตไอดอลนะครับเขาเห็นทางรัฐบาลหน่วยงานรัฐบาลเห็นปุ๊บก็เลยเข้าไปเซ็นสัญญากับติงเจินนี่เลยครับว่า ให้เป็นพนักงานของหน่วยงานรัฐบาลนั้นนะซึ่งหน่วยงานรัฐบาลนั้นคือเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของ มณฑลเสฉวนนั่นเองนะครับทีนี้เขาเซ็นแล้วไงครับเขาให้เงินเดือนเลยครับ ให้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 3,000 หยวนถ้าเทียบกับเงินไทยแล้วก็ประมาณ 15,000 บาทเขาเซ็นสัญญาให้เงินเดือน 15,000 บาทไปตลอดชีวิตจนตายว่าง่ายๆนะครับให้เป็นพนักงานของเขาแล้ว สิ่งที่เขาดังอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าต้องรีบเซ็นไว้ก่อนเพราะว่าการที่จะทำให้คนดังแล้วได้ดังแบบมีประโยชน์นะครับได้ดังแบบช่วยประเทศชาติ ก็คือจะต้องช่วยโปรโมทเขาอีกนะปกติ คนกลุ่มพวกนี้เวลาที่เขาดังขึ้นมาฟูฟูเนี่ยนะแล้วเขาเองก็ไม่ได้เล่นอะไรคือเขาแค่มีคนถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ให้เฉยๆแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะตกลงมานะเขาเห็นว่าคนเนี่ยกระแสดังขึ้นมาทั่วประเทศนะแล้วก็มีคนต่างประเทศพูดถึง รัฐบาลเลยจับไว้ เซ็นสัญญาไว้ก่อนก่อนที่จะตกไงเซ็นสัญญาไว้ก่อน นะครับให้เงินเดือนไปตลอดจนตาย 15,000 บาทนะที่ผมบอกเสร็จปุ๊บ เขาจับคนนี้มาทำช่อง TikTok เองแล้วนะทำช่องdouyinในประเทศจีนหรือว่า TikTok เนี่ยทำช่องของตัวเองจริงๆแล้วโดยทางรัฐบาลนะหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยเป็นคนบริหารให้บริหารคอนเทนต์นะคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่จะพูดนะครับหรือว่าอะไรก็ตามซึ่งตอนนี้เขาเลยเป็นตัวแทน การท่องเที่ยวในเมืองนั้นๆที่เขาอยู่และก็ยังช่วยการท่องเที่ยวของมณฑลเสฉวนด้วยนะครับรัฐบาลจับมาก็เลยกลายเป็นว่าติดลมปุ๊บ ก็ห้อยอยู่บนเครื่องบินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยตอนแรกผมก็สงสัยครับว่าเฮ้ยเซ็นสัญญากับรัฐบาล แล้วถ้าเกิดว่าติงเจินเขาจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรล่ะนะเพราะว่าเขาก็ดูหน้าตาดีนะดูหน้าตาดีดูสดใสเป็นวัยรุ่นเฮ้ยถ้าเขาได้โฆษณาแล้วใครจะได้เงินนะผมคิดนี้นะ ที่จริงแล้ว ทางรัฐบาลเขาจะไม่ยุ่งเรื่องเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเขา ได้ค่าตัวในการที่ไปเป็นสปอนเซอร์อะไรสักอย่างนะครับที่มีคนจ้างนะแต่ทุกๆครั้งจะต้องผ่านบริษัทของรัฐบาลที่จริงแล้วมันมีปัญหาอยู่อย่างครับที่รัฐบาลเขารีบมาเซ็น ก็คือเดี๋ยวเนี่ยพวกเน็ตไอดอลนะครับพอดังขึ้นมาไปขายของปลอมเยอะขายของที่ไม่มีคุณภาพนะครับคือเอาง่ายๆคือขายไปขายมาหวังแต่เงินอย่างเดียวก็เลยมีปัญหานะทำให้แบบว่ามัน ดูเหมือนช่วยเศรษฐกิจการซื้อขายก็จริงแหละแต่มันช่วยได้แบบไม่ถาวรนะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันควบคุมไม่ได้รัฐบาลเลยจับคนเนี้ยให้เป็นตัวอย่างเป็นคนแรกนะครับทีเนี้ยก็หมายความว่าถ้าเกิดเขาได้เป็นสปอนเซอร์อะไรก็ต้องผ่านบริษัท ของหน่วยงานรัฐบาลโดยที่ว่าแน่นอนว่าก็อาจจะมี ค่าบริหารจัดการนิดๆหน่อยเพราะว่าหน่วยงานรัฐบาลเขาก็มีค่าบริหารจัดการถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเงินโดยส่วนใหญ่ที่ถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นสปอนเซอร์อะไรสักอย่างก็จะมอบให้กับติงเจินนะโอ้โห สุดยอดเลยติงเจินตอนแรกเขาเป็นแค่เด็กเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการศึกษาอะไร แค่คนผ่านเห็นเขาเฉยๆแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไม่ถึง10วินาทีลงที่ douyin ดังชั่วข้ามคืนโอเคเรื่องราวเขามีอย่างนี้นะครับแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยผมจะพาคุณไปดูคลิปวิดีโอของเขานะซึ่งไอ้คลิปวิดีโอแรกนั้นน่ะที่เห็นเลยที่เขาเดินแวบๆมาแค่ประมาณไม่ถึง10วินาทีอันนั้นคือคลิปวิดีโอที่เขาอยู่ดีก็ดังเป็นพลุขึ้นมานะครับส่วนวิดีโออื่นๆเนี่ยก็ผมเสริมให้เป็น คนที่เขาทำข่าวกันทั่วประเทศเลยนะมีข่าวออกช่อง CCTV หรือว่าอะไรเต็มไปหมดนะลองชมกันได้เลยครับ
近日，生活在四川省甘孜藏族自治州理塘县的藏族小伙丁真，因为一条不到10秒的视频意外走红。视频中，身穿藏族服饰的丁真面露微笑，眼神干净透亮，在蓝天白云的背景下显得十分帅气纯净。就是这样一条没有展示才艺、没有搞笑剧情的视频，火得一塌糊涂。丁真因此一夜爆红，网友甚至为他造了一个新词儿“田野”，说他野性与纯真并存。火了之后，有网友开始担心他会不会成为昙花一现的网红，一阵热闹后就沉寂了。然而，丁真并没有就此出道，而是成了家乡一家国企的员工。
在丁真爆火的几天后，四川甘孜理塘县国资委下属的理塘县文旅体投资发展有限公司与他签约，邀其担任理塘县旅游形象大使。随后，甘孜文旅推出宣传片《丁真的世界》，
我是丁真，
让康巴小哥丁真和他的故乡甘孜理塘又火了一把。
我今年20 岁，我的家在四川甘孜州理塘县，就住在。
เป็นไงฮะ ดูเขาสดใสดีนะผมก็ว่าผมดูแล้วก็ก็ดีเพราะว่าไม่ว่าทั้งใบหน้านะครับแล้วก็แววตาคือมันไม่มีอะไรอะนะเพราะประเทศจีนนี่คือเป็นประเทศที่แข่งขันกันสูงอยู่แล้วเวลาที่แบบว่าเห็นแววตาใสซื่ออย่างเงี้ย มันแบบว่าหายากมากๆนะครับ โอเคแหละแล้ว คนไทย นะครับถ้าฟังเรื่องนี้แล้ว หรือว่าคุณเนี่ยฟังเรื่องนี้แล้วจะได้อะไรล่ะผมอยากบอกเลยครับว่า สิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ข้อแรกนะครับ บางทีเนี่ยคนที่จะดังได้ไม่ทันตั้งใจดังก็ดังได้นะแต่ว่าต้องเตรียมความพร้อมก่อน นะความพร้อมคืออะไร คุณต้องมีอะไรที่มันแตกต่าง คุณอาจจะงงนะว่าเฮ้ย แล้วติงเจอมันแตกต่างอะไร เมื่อกี้คุณเห็นแล้วเขาเป็นชนเผ่าทิเบต ดูการแต่งตัวของเขาไม่ใช่คนปกติเขาแต่งชุดแบบชนเผ่าทิเบตอยู่นะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเขาใส่ซื่อ ซึ่งมันแตกต่าง จากคนทั่วไป ที่กำลังทำตัวเองให้ดัง นะฮะซึ่งก็เป็นหน้าตาจีนๆธรรมดานะบางทีก็ไปทำศัลยกรรมมาถ้าเป็นผู้หญิงนะทำศัลยกรรมมาผู้ชายก็ไปแต่งหน้าแต่งก็ศัลยกรรมบ้างเหมือนกันให้หล่อๆนะครับซึ่งก็สวยก็หล่อจริงนะครับคนก็ติดตามเยอะจริง แต่ มันเหมือนกันหมด พอเข้าใจกันว่ามันเหมือนกันหมดไหมฮะ พอมีอะไรที่แตกต่างขึ้นมาปุ๊บดังเป็นพลุนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าคุณนะครับก็มีโอกาสดังได้ถ้าคุณมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองโดยที่ว่าถึงแม้คุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มีคนเห็นคุณคุณก็มีโอกาสดังแบบนี้ได้นี่คือข้อแรกนะครับข้อที่2ก็คือ ทางรัฐบาลจีนเขาเห็นความสำคัญของเน็ตไอดอลมากในตอนนี้เพราะว่าเน็ตไอดอลมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจของประเทศจีนอย่างมากนะให้คุณสังเกตดูเถอะว่าเดี๋ยวนี้เน็ตไอดอลมีอิทธิพลไหมมีอิทธิพลขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อมีผลต่อการแนะนำนั่นแนะนำนี่แนะนำเที่ยวนั่นก็ไปแนะนำที่นี้ก็ไปแนะนำใช้นั้นก็ทำนะครับแนะนำใช้อะไรก็ใช้ประมาณอย่างนี้นะครับดังนั้นทางประเทศไทยเองก็อาจจะสามารถนำตัวนี้ไปปรับใช้นะครับถ้าเกิดว่า ผมจะพูดว่ารัฐบาล คุณก็อาจจะบอกเฮ้ยรัฐบาลแล้วไม่ต้องพูดรัฐบาลเพราะมันเป็นเรื่องไกลตัวแต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเขาทำได้เขาไปจับเน็ตไอดอลแต่ละคนแต่ละคนมาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะอย่างน้อยๆแค่เที่ยวในประเทศไทยเอง ก็ช่วยได้เยอะเพราะว่าเน็ตไอดอลก็มีอยู่หลายๆจังหวัดคือมีทั่วประเทศอ่ะนะเกือบทุกๆจังหวัดก็จะมีเน็ตไอดอลที่ดังๆนะรัฐบาลจับ มาขอเขาช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวบ้างหรือว่าภาคอุตสาหกรรมภาคอะไรของจังหวัดนั้นๆโอ้โหช่วยได้เยอะเลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไม่รอรัฐบาลทำไงครับคนคนนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเองนะครับจะขายสินค้าจะทำอะไรก็ตามก็สามารถช่วยชุมชนของจังหวัดตัวเองได้ถึงแม้ว่ารัฐบาลไม่ช่วยนะตัวเองก็ขายของไปขายของเสร็จปุ๊บตัวเองก็ช่วยชุมชนของทางจังหวัดตัวเองได้ให้มีงานนะบางทีแบบว่ามีการผลิตที่เป็นแหล่งชุมชนหรือว่าอะไรเขาก็มีงาน ต่างคนต่างได้นะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดของพื้นที่ตัวเองได้ด้วย นะฮะเนี่ยครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับโอเคนะครับสำหรับส่องธุรกิจและการตลาดจีนตอนที่31ในวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะแล้วผมคิดว่าน่าจะหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วข้อมูลอย่างนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะครับผมคลิปดีๆทุกวันอย่างที่ผมบอกแล้วอยากจะฝากอีกอย่างนึงครับถ้าคุณอยากจะได้เงินมาง่ายๆนะฮะ ผมมีหนังสือแจกฟรีเล่มหนึ่งครับที่ชื่อเงินมาง่ายๆครับ ซึ่งผมเขียนเองกับมือฮะมีเนื้อหามากถึง357หน้านะครับเป็นหนังสือเล่มๆนะฮะส่งตรงไปถึงบ้านคุณคุณสามารถรับหนังสือฟรีนี้ได้สามารถสอบถามไปทาง LINE @วรัทภพมีแอดนำหน้านะครับสอบถามไปได้ว่ามีเงื่อนไขการรับหนังสืออย่างไรบ้างนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วอย่าลืมแชร์นะครับให้กับคนที่คุณคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเขาให้เขาได้ดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ